ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับวันนี้ก็จะพามา ชมสินค้ามือสองนะครับก่อนสงกรานต์นะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะนะครับวันนี้ก็จะพามาชมกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมพามาดูสินค้ามือหนึ่งก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นแหลม750 750รุ่น2023นะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ดอกละ 2,300 บาทนะครับแล้วก็แหลมตอง8มือหนึ่งนะครับดอกละ550นะครับผม แล้วก็ดอกท้ำ18 นิ้วดอกละ 2,500 ดอกละ 2,500 นะครับแล้วก็ NPE ตัวนี้ก็ดอกละ2ดอกละ 1,650 บาทนะครับแล้วก็ดอกโครงปั๊มตัวนี้ก็ดอกละ850 บาทนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มี ดอก โครงหล่อตัวนี้ 1,450 นะครับผมแล้วก็ดอก ทางร้านเรานะครับเหลืออยู่2ดอกนะครับดอกละ 2,700 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็ดอก PR 15 นิ้วนะครับตัวนี้ดอกละ1,050 บาทนะครับผม แล้วก็มี ดอก PR 2 ก้อนนะครับดอกละ 3,550 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกมือหนึ่งก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาดอกลำโพงอยู่นะครับก็ จัดเลยนะครับผมก็วัน ก็หยุดการส่งก่อนนะครับเพราะว่าขนส่งปิดแล้วนะครับผมก็หลังสงกรานต์จะได้ส่งให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับแล้วก็มี แหลมจรวด NPE นะครับตัวนี้ดอกละ400 บาทนะครับ มี NPE แล้วก็ Nanova นะครับที่มีอยู่นะครับ แล้วก็มี NPE ฝั่งนี้ก็ดอกละ400นะครับ ลอก1ตันนะครับตัวนี้ดอกละลอก1ตันตัวนี้ขายอยู่ 1,300 นะครับ 1,300 แล้วก็15 นิ้วตัวนี้โครงหล่อ นะครับ ดอกละ 1,500 นะครับผม แล้วก็ส่วน ดอก 18 นิ้วก็มาเรียกมาชมกันก็แล้วกันนะครับอาจจะแจ้งราคาไม่หมดเนาะ ก็มันปิดขนส่งแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับดอก12ดอก12 18 15นะครับก็เหลือแค่นี้นะครับ21 นิ้วนะครับ แล้วก็750นะครับผมวอยขาดนะครับตัวละ600 บาทนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับ แล้วก็มีสายลำโพงนะครับ สายลำโพงนะครับที่มีนะครับหลอดไฟ นะครับท่านไหนที่ ผ่านมาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเราก็มีมา ให้เลือกชมนิดหน่อยนะครับผมฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมพวกมิกเซอร์นะครับ ก็ยังเหลือพอเหลืออยู่นะครับผมก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ ไม่ลอยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวละ 2,300 ก็เข้ามาเรียกมาชมกันได้นะครับ ก็จะพามาอัปเดตคร่าวๆนะครับว่าเหลืออะไรกันบ้างนะครับก็ จะสงกรานต์แล้วนะครับผม Power Mix นะครับตัวนี้นะครับ 6,500 นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็ไมค์สายนะครับตัวนี้นะครับตัวละ490 บาทนะครับ แล้วก็มี power mix นะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีส่วน power นะครับผม ที่มีอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ power ทางร้านเรานะครับ ผมก็มี ประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับที่เหลืออยู่นะครับในตอนนี้นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ผม จัดเลยพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ คอแท้เราก็มาแล้วนะครับคอแท้นะครับ มาจากนะครับผมคอแท้นะครับ แล้วก็มี Actor นะครับผมตัวนี้นะครับ power Modify Vatech นะครับ โซนนี้ก็เป็นประกอบนะครับผมนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกตระกูลบริษัทหน่อยนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แท้มหาจักรก็มีเยอะอยู่ นะครับผม pre cross นะครับ power เล็กนะครับนี่ power น้อย4 channel นะครับ นี่ครับผมนี่ ก็มีอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับผม นะครับนี่ power นะครับ นี่ครับผม มีเข้าใหม่มาด้วยนะครับท่านไหนที่ หาอยู่นะครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับผมนี่ครับนี่ นี่ครับผมนี่ นี่นะครับท่านไหนที่หา นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับนี่ครับ ที่มีอยู่นะครับผมคอร์สนะครับนี่ ครับก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับแล้วก็ หลอดไฟนะครับ ก็มาเลือกชมกันเอานะครับท่านไหนที่ ผ่านมาบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ Speakon นะครับซีตัดแหลมนะครับ ตัวผู้ตัวเมีย สายเปิดโทรศัพท์เปิดเพลงนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีจำหน่ายนะครับนี่ สายแบบนี้นะครับแล้วก็มีจำหน่าย ปลั๊กไฟตัวเมียตัวผู้นะครับ แล้วก็มีนะครับผมนะครับ ขั้วนะครับขั้วหลอดกลมนะครับ แล้วก็มีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับแล้วก็มีนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น mix Soundcraft มือหนึ่ง13,500 บาทนะครับ สายไฟเต็นท์ไฟทางนะครับผมแล้วก็มีนะครับ แล้วก็มี mix เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้ให้อาจารย์ได้เปิดเทศกาลกันเนาะนะครับผม นี่ก็เป็น Soundcraft นะครับนี่ ไมลอยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับที่มีอยู่นะครับตอนนี้ ครับผม ก็มี ตู้นะครับ อุปกรณ์ตู้ลำโพงแล้วก็มีนะครับผม นี่ครับ power นะครับ ครับ power ครับแล้วก็มีนะครับมาเรียกมาชมกันได้นะครับพี่น้อง ท่านไหนที่สนใจเด้อพี่น้องนะครับก็ มาจวดจาดเลยครับผมนะครับก็มีอยู่นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆเครื่องเสียงนะครับ นี่15 นิ้วตู้ซับก็มี นะครับก็มาเลยนะครับอาจจะไม่ได้แจ้งราคาต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเครื่องปั่นไฟเราก็มีมานะครับผม เครื่องปั่น นี่ครับเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็มีมานะครับแล้วก็มีตู้ ลำโพงสวยๆนะครับผมเข้ามานะครับ เป็นตู้มีแต่ตู้สวยๆนะครับผมนะครับตู้สวยๆ นะครับมีแต่ตู้สวยๆเลยนะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับผมนี่ สวยๆกันเลยนะครับมาเรียกมาชมกันเอาเด้อพี่น้องนะครับผมก็ฝากร้านลักอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยก็แล้วกันนะครับตู้ก็มีแต่อันสวยๆนะครับ ที่มีอยู่นะครับผมนะครับ นี่ครับสวยอันสวยๆนะครับที่มีอยู่ ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยก็แล้วกันเนาะอาจารย์ตอนไหนที่หา อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับวันนี้ นี่ครับมีประมาณนี้เนี่ยนะครับผม นี่ครับผมนี่ นะครับผมก็ท่านไหนที่จะแวะเข้ามานะครับที่ร้านเรานะครับก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่มาชมสินค้านะครับผมก็มีบริการ น้ำนะครับ ให้อาจารย์ทุกท่านนะครับผมตู้กลางนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี โต๊ะนะครับโต๊ะนี่ นะครับโต๊ะพวกนี้นะครับ นี่ครับผมก็มี โต๊ะนะครับเครื่องปั่นก็หลังสงกรานต์เด้อ นะครับผมนะครับอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมเป็นช่อง ร้านลักอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเล็กๆนะครับร้านเล็กๆอยู่อำเภอสตึกนะครับผมก็ พามาอัปเดตชมสินค้าตอนนี้ที่มันเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็มีประมาณนี้ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC พม่า FC ต่างจังหวัดแล้วก็ FC ทุกๆที่นะครับที่เมตตากรุณานะครับ อุดหนุนสินค้าร้านเล็กๆนะผมก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมก็ถูกแพงก็อาจารย์ก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมก็ รับตามสภาพเนาะนะครับผมอันไหนมันสวยก็ต้องรับดีหน่อยอันไหนที่มันไม่สวยก็ต้องรับตามสภาพนะครับ ก็เอามาขายให้อาจารย์ตามสภาพกันนั่นแหละครับผมมันเป็นของมือสองนะครับ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับช่องเล็กๆนะผมก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านเล็กๆด้วยกันแล้วกันนะผมก็สงกรานต์นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทาง โดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็ ถึงบ้านก่อนนะครับ ค่อยดื่ม สร้างสรรค์กันนะครับผม ก็อย่าดื่มแล้วขับรถนะครับ มันไม่ดีนะครับผมมันอันตรายนะครับผมก็ ให้ทุกท่านสนุกสนานกันนะครับ ปีนี้นะครับผมก็เก็บกดมาหลายปีนะครับ ไม่ได้เล่นนานสงกรานต์นะครับผมเปิดเพลงอะไรกันสร้างสรรค์ครอบครัวนะครับ ไม่ได้เปิดนานมากแล้วนะครับ ผมวันนี้ เขาปลดล็อกให้เราแล้ว เราก็ต้องจัดเต็มหน่อยพี่น้องนะครับผม นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ โดย ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ผมเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้โบนัสเยอะๆนะครับ ผมแล้วก็ เดินทาง มาไหนมาไหนไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ฝาก ติดตามทางร้านเล็กๆด้วยก็แล้วกันนะผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ